โอ้ย บุญเอ้ยบุญพลาที่เคยสั่ง โอ้ยได้นอแต่ปางหลังบ่ฮอดเพิ่นฉวีวรรณเอ้ยแม่นสินังคันกูกเอินเพิ่นเมินนาง บ่ไหวมา บ่ไหวมา นอ โอ้ยละนาง อันนี้ละเพิ่นจังว่ามาบัดนี้พี่น้องฟังก่อนเด้อพี่น้องอย่าห้องโฮโซกันฟังบทกวนตอนสำคัญให้กันมาได้จ้าเว้าฝากพุงย่ายตาเศร้าอย่าลงเมาไปทางไม่ศีลไม่ทานไม่ให้คิดพอ ปุญญังพร้อมให้คิดเห็นอย่าได้มัวลงเล่นแนวบ่เป็นตาสีแตกลายเด้อมัวน้ำบังบุกไข่น้ำไหเราบ่แม่นข้องให้ตึกตองดูบ้างทางดีหรือทางชั่วเดินตามของของพระพุทธเจ้าองค์เงานอพุทโธการทำบุญว่านี่สิพ่อแห่งความสุขไผผู้กลัวความทุกข์ให้รีบทำทานไว้ทานไม่เพิ่นว่าท่านต่างถิ่มเผาผีต่างเอาทานแต่พระเวสสันตาเพิ่นยังท่านยอดแก้วเมียให้ดอกแก้พาม และเพิ่นจังว่าไผผู้ทำท่านไว้ตายไปสิได้เพิงบุญที่เพี้ยนทำสร้างสินำใส่ดอกทรงถึงสิสุขเลิงไพ่นาพลาบุญในน้ำทรงทางสวรรค์คงนุ่งบ่ลงหมอดอกแผ่นแดงอันนี้เด้อย่าแม่ท่านั่งสักขโสปานังผลท่านเป็นนางใหม่เป็นบันไดผ้าไตผลท่านเป็นดังใหม่ผ้าขึ้นไตขี้ดินหอปราสาทเจิญเถินล้ออยู่ทั้งสวรรค์อัศจรรย์ผลท่านให้ทานแท้ทั้งไว้เป็นบันไดเฮาแท้จะแวเวียนให้เพียนแต่งแปลงสะพานก่อสร้างเพมางพวกหมู่มาน แล้วพ้นจังว่าผลท่านเฮากองไว้ตายไปสิได้เพิงสิได้สุขสำเริงคือเฮ็ดหน้าบัดได้เขาอยู่ในเราดอกอังเต็มตักมาขายก็ได้เราบักใหญ่บ่มีเมิดเปรียบคือกับผลท่านได้ก่อแปลงเอาไว้ทานไม่อย่าลืมถิ่มป้าใจให้แน่นแน่แม่ทำท่านเด้อชาตินี้คันผล สิได้ ชาติมา พระราชิโยม แม่นแลเมื่อรุ่น แม่นแลเมื่อรุ่น นอ โอ้ยละนาง